วันที่ 10 เมษายน 2567 นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่ศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และนายทศพล เผื่อนอุดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมรายงานสถานการณ์ โดยพบว่าสถานการณ์ของฝุ่น PM 2.5 ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเริ่มดีขึ้น เนื่องจากบางพื้นที่มีฝนตกลงมาทำให้จุดความร้อนลดลง และสภาพอากาศดีขึ้น แต่ยังอยู่ในระดับที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ซึ่งได้มีการสั่งการให้ทุกภาคส่วนใช้ทุกมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาเพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด โดยนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เปิดเผยว่าแม้ว่าทุกภาคส่วนจะทุ่มเทการทำงานกันอย่างเต็มที่แล้ว แต่ปัญหาเรื่องไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง PM 2.5 ยังคงรุนแรง เนื่องจากมีชาวบ้านที่ไม่ให้ความร่วมมือและทำการเผาป่าอยู่อีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งเข้าใจดีว่าการเผาน่าจะเป็นวิธีที่ง่ายและประหยัดต้นทุนที่สุด แต่ต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่ด้วย จึงอยากขอร้องให้หยุดเผาเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อส่วนรวม โดยที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงทางรัฐบาลได้ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือ ทั้งในเรื่องของการสนับสนุนงบประมาณสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการลดต้นทุนการเกษตร เพื่อลดการเผา รวมถึงช่วยในการจัดหาอาชีพทดแทนให้แก่ผู้มีอาชีพหาของป่า แต่ในเมื่อยังคงมีผู้ที่ไม่เชื่อฟัง และยังมีการฝ่าฝืนเผาป่าอยู่ นับจากนี้ไปก็จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด โดยไม่มีการผ่อนผันให้อีกแล้ว ส่วนสถานการณ์ฝุ่นควันที่ข้ามแดนมาจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีการเผาเป็นจำนวนมากนั้น ถือเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเป็นอย่างมาก ไม่ใช่เพียงแค่จังหวัดเชียงใหม่เท่านั้น ซึ่งทางรัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงต่างประเทศเร่งเข้าไปดำเนินการเจรจาแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะปัญหาหมอกควันที่เกี่ยวเนื่องกับการเพาะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเพื่อนบ้านที่มีนายทุนไปร่วมลงทุน หากเผาแล้วทำให้คนไทยเดือดร้อน ก็ไม่สนว่านายทุนจะมาจากไหน ต้องคำนึงถึงประเทศชาติเป็นหลัก หากนายทุนไม่คิดถึงความมั่นคงของชาติและสุขภาพของประชาชน ก็จะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมาย สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน